คุณเคยไหมกำลังทำงานสำคัญ หรืออ่านหนังสืออยู่ดีๆ แต่ใจก็ลอยไปไหนไม่รู้ รู้สึกว่าสมาธิหลุดง่ายเหลือเกิน วันนี้เรามีเคล็ดลับเพิ่มสมาธิให้พุ่งใน สามสิบ วินาที ที่จะช่วยให้คุณกลับมาโฟกัสได้ทันที ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าอย่างทุกวันนี้ ไม่แปลกเลยที่สมาธิของเราจะหลุดง่าย ทั้งเสียงแจ้งเตือนจากมือถือ ความคิดฟุ้งซ่าน หรือสิ่งรบกวนรอบตัวทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่ และเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ต้องกังวล เรามีเทคนิคง่ายๆ ที่เรียกว่าเทคนิค สาม สอง หนึ่ง ที่คุณสามารถทำได้ภายใน สามสิบ วินาที เพื่อดึงสมาธิกลับมาทันที ขั้นตอนที่ หนึ่ง สังเกต สาม สิ่งที่คุณเห็น หยุดทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วมองไปรอบๆตัวคุณอย่างช้าๆ สังเกตสิ่งของ สาม อย่างที่คุณเห็นในตอนนี้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นปากกาบนโต๊ะ แก้วน้ำ หรือแม้แต่รอยแตกบนผนัง พยายามสังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของสิ่งเหล่านั้น ขั้นตอนที่ สอง สังเกต สอง สิ่งที่คุณได้ยิน จากนั้นให้คุณตั้งใจฟังเสียงรอบๆ ตัวคุณ สังเกตเสียงสองอย่างที่คุณได้ยินในตอนนี้ อาจจะเป็นเสียงลมหายใจของคุณเอง เสียงแอร์ เสียงนาฬิกา หรือเสียงรถจากข้างนอก พยายามรับรู้เสียงเหล่านั้นโดยไม่ตัดสิน ขั้นตอนที่ สาม สังเกตหนึ่งสิ่งที่คุณรู้สึก สุดท้ายให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกทางกายภาพหนึ่งอย่างในตอนนี้ อาจจะเป็นความรู้สึกของเสื้อผ้าที่สัมผัสผิวหนัง ความรู้สึกของเท้าที่แตะพื้น หรือความรู้สึกของอากาศที่กระทบผิวหน้าทำตาม สาม ขั้นตอนนี้อย่างช้าๆ คุณจะพบว่าตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และสมาธิกลับมาพุ่งได้ภายใน สามสิบ วินาที ลองนำเทคนิค สาม สอง หนึ่ง นี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าคุณจะสามารถดึงสมาธิกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณมีเคล็ดลับเพิ่มสมาธิแบบไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า